เอาแล้วไงลิเวอร์พูลเจอกระดูกชิ้นโตในการคว้าสตาร์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ หลังมียักษ์ใหญ่พร้อมปาดหน้าไปร่วมงานซัมเมอร์นี้ ลากาเซตาเดโลสปอร์ตสื่อดังของอิตาลี รายงานว่าเรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่ลาลีกาสเปนเป็นทีมล่าสุดที่พร้อมแย่งตัวริคาโดกาลาฟิโอรีปราการหลังทีมชาติอิตาลีที่แจ้งเกิดในยูโร สองพันยี่สิบสี่ มาเสริมแนวรับช่วงซัมเมอร์นี้ ริคาโดกาลาฟิโอรีวัย ยี่สิบสอง ปีเป็นกำลังสำคัญในการพาโบโลญญาจบอันดับ ห้า กันโชเซเรียอาอิตาลีตีตั๋วไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าล่าสุดยึดตำแหน่งตัวจริงในแผงหลังทีมชาติอิตาลีชุดยูโร สองพันยี่สิบสี่ พาทีมเข้ารอบ สิบ ผลงานอันโดดเด่นทำให้ริคาโดกาลาฟิโอรีกลายเป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลทีมชั้นนำพรีเมียร์ลีกอังกฤษรวมถึงยูเวนตุสที่เพิ่งกระชากติอาโกมอตตาจากโบโลญญาไปเป็นกุนซือคนใหม่และหวังดึงลูกทีมคนเก่งไปร่วมงานด้วยกันอีกครั้ง ล่าสุดแหล่งข่าวระบุว่าเรอัลมาดริดพร้อมร่วมวงล่าตัวริคาโดกาลาฟิโอรีเป็นรายล่าสุดเนื่องจากต้องการตัวแทนนาโชเฟนันเดสที่แยกทางหลังหมดสัญญารวมถึงเอแดมิลิเตากับดาวิดอาลาบาก็มีปัญหาบาดเจ็บบ่อยครั้งในฤดูกาลที่ผ่านมาด้วย